วันนี้พาไปดู Vios เข้าใหม่กันดีกว่า เพิ่งมาเลย ไมล์น้อยๆ สองหมื่นสี่พัน โล นี่ เป็น Vios Vios หนึ่งจุดห้า นะ เป็น Vios ตัวใหม่ หนึ่งจุดห้า ตัว Mid สองพันสิบเก้า นะครับผม สวยๆอย่างนี้เลยไฟหน้า เป็น Projector LED มาแล้วเรียบร้อยเป็นตัว New เนาะ มีไฟ Daytime Running Light ตรงนี้ Spot Light ตรงนี้ ตรงนี้มีครีบฉลามช่องรับลมอย่างนี้นะ สวยๆอย่างนี้เลย นี่มาดูตรงนี้เลยยางเปลี่ยนให้ใหม่ ยางโยโกฮาม่านะครับขอบ สิบห้า นะ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ เป็นล้ออัลลอยอย่างนี้เลยมาเนี่ยเดิมๆไม่เคยเปลี่ยน อ่า นี่กระจกมองข้าง ตัว New พับไฟฟ้าแล้ว ไม่ต้องลงจากรถมาปิดแล้วนะ นี่พับไฟฟ้าแล้วมีไฟเลี้ยวในตัว อ่า ดูข้างในกันเลยดีกว่า นี่นี่ฉายนี้เลยครับ นี่ข้างในนะ แผงประตูเป็นไง อ่า แผงประตูสี rose gold อย่างนี้นะ บอกเลยว่าคันนี้ใหม่มาก เข้ามาใหม่แล้วเป็นรถที่ใหม่มาก ดูนี่ดำไหม เบาะเป็นสีดำอย่างนี้เลย อ่าแพงดำไม่พอดูหัวเกียร์อีก ดำไม่พอดูหัวเกียร์เลย หัวเกียร์ดำไหมเป็นสีเป็น no black อย่างนี้นะ อ่า โอเค มาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร จอมีมาให้แล้ว ตั้งแต่เดิมๆเนาะ เป็นจอ touch screen รองรับบลูทูธเชื่อมต่อได้แล้ว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมด โอเค มีแอร์แบ็กให้ โอเค ครบพวงมาลัย multifunction เนาะนี้นี่ปรับไฟฟ้าตรงนี้มี วี เอส วี เอส วี เอส ซี ให้กันลื่นไถลนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างเนี่ย ว่ามันใหม่ขนาดไหน นี่นะรถ สองหมื่นสี่พัน โลนะครับผม ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ลูกค้าเครดิตดี เดือนละ ห้าพัน เอาไปเลย ผ่อนสบายๆ ใช้เงินออกรถร้อยเดียว อ่า โอเค เดี๋ยวดูด้านหลังนี่ก่อนนี่ตัว New นะ ไฟท้ายไฟเบรกเป็น แอล อี ดี แล้ว สวยๆแบบนี้เลยตัว New อ่า มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้แล้ว เปิดมาปุ๊บปั๊บ อ่า เป็นไง ใหม่ไหมท่านผู้ชม ไม่ใหม่ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ย รถ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเนี่ย เปิดมายางอะไหล่ full size ไม่ต้องจำกัดความเร็ว อยู่ครบเลย แถบแม่แรงอยู่ครบ เนาะ โอเค นี่ โอเค เซนเซอร์ เซนเซอร์ไม่มีนะตัวนี้ แต่ไม่เป็นไร เพราะเรามีกล้องถอยหลัง เขามีเสียงอยู่แล้ว ตืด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 อยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ โอ้โห ป้ายทะเบียนสวยด้วยว่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า ห้องเครื่อง ไป ก็ วี วี ที ไอ นะ เครื่องพันห้านะครับผม เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะ ประหยัดน้ำมันมากๆ เครื่องพันห้า ทำความเร็วได้ที่ หนึ่งร้อยแปด แรงม้าเนาะ จากโรงงานเดิมๆ ไมล์ สองหมื่นสี่พัน ลูกค้าเครดิตดี ผ่อนเดือนละ ห้าพัน เท่านั้นนะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า นะ โอเค เดี๋ยววันนี้